สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
คู่จิ้นชื่อดัง เผยประสบการณ์ถูกซาแซงตามที่จีน น่ากลัวมาก เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งแฟนคลับ และคนในวงการถึงกับตกใจ เมื่อคู่จิ้นชื่อดังอย่างเก่ง หฤษฎ์ บัวย้อย และน้ำปิง นภัสกร ปิงเมือง ออกมาเปิดใจถึงประสบการณ์สุดน่ากลัว หลังถูกแฟนคลับบางกลุ่ม จากต่างประเทศติดตามในพื้นที่ส่วนตัว จนกลายเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ไม่คาดคิดว่าจะต้องเจอ โดยน้ำปิงเผยว่า ตอนนั้นรู้สึกตกใจมาก เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน ยอมรับว่าเมื่อผลงานเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น แฟนๆ ก็มากขึ้นตาม แต่ในบางครั้งอาจยังไม่รู้วิธีจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ได้ดีพอ จึงรู้สึกทั้งประหม่าและกลัวในเวลาเดียวกัน ด้านเก่งกล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดกับใคร พร้อมย้ำว่าการเป็นแฟนคลับไม่ผิด หากอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม เขามองว่าการสนับสนุนด้วยความเข้าใจ และเคารพพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจ ซึ่งเจ้าตัวยังเสริมว่า ตอนนั้นเป็นห่วงน้ำปิงมาก เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหัน โชคดีที่สามารถรับมือได้ทันเวลา พยายามให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของอีกฝ่ายเป็นหลัก พร้อมฝากให้แฟนๆ ใช้ความรักอย่างมีสติ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำให้ใครได้รับผลกระทบ อีกทั้งน้ำปิงได้ปิดท้ายว่า เธออยากให้ทุกคนสนุก และมีความสุขกับทุกงานของพวกเขาอย่างเต็มที่ แต่หลังจบงานแล้ว ควรให้ศิลปินได้มีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง เพราะการวิ่งตามหรือถ่ายรูปโดยไม่ขออนุญาต อาจทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจ และส่งผลต่อภาพลักษณ์โดยรวมของกลุ่มแฟนคลับได้ พร้อมฝากให้ทุกคนช่วยกันรักษาบรรยากาศของด้อม ให้ยังคงน่ารักเหมือนเดิม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ